ทั้งวัน ใครมาป้ายยามันรับผิดชอบด้วย Boyfriend ทั้งวัน ทุกวันนี้คือ Hey you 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 ทั้งวัน จริงๆค่ะหลังที่ฉันแปะลงไปใน TikTok นะคะ แล้วก็ที่ฉันขอบคุณจริงๆที่มาบอกแล้วแบบมีคนน่ารักมากๆเลยอะที่แบบพิมพ์ว่านาทีที่เท่าไหร่ ใครร้องยอสร้องที่ 3.49 จนถึงน้องคนนี้ในนาทีที่ตึ๊ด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 อะไรเงี้ย แล้วที่ฉันกดฟังและที่ฉันกดดูทุกคนนะคะแต่ว่าที่ฉันไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะก็เลยเดี๋ยวไปไล่ตอบคอมเมนต์พี่ๆทุกๆคน หลังจากที่ดิฉันลงคลิปนี้แล้วดิฉันจะไปไล่ตอบคอมเมนต์เก่าเพื่อที่จะดึงทุกคนมา เติบโตกับดิฉันค่ะคุณกำลังจะเติบโตกับดิฉันนะคะรู้หรือยัง วันนี้มาในลุคของพี่ยาย่าอุรัสยานะคะใน วันนี้แต่งเป็นอนงนะคะก็เลยแบบ ตาแหลตาแหลนิดนึงนะคะยังไงก็อย่าหมั่นไส้กัน วันนี้ค่ะจะชวนทุกคนมาดู Dazzling ค่ะ คือมันยังอินอยู่เลยจะไป Dazzling แล้วหรอ คือแต่ว่าเรา โคตรน่ารักเลยอ่ะแล้วยอดร้องอ่ะ คือมัน ยิ้มซะจนขนตาจะหลุดละ อ่ะ ให้หมดท่อนยอดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไป Dazzling เราจะข้ามท่อนน้องไม่ได้แล้วทุกวันนี้เป็นอย่างนี้นะคือแบบถ้าน้องร้องอ่ะเราจะหยุดแล้วเราจะไปทำอย่างอื่นไม่ได้ต้องให้น้องร้องจบก่อน มาค่ะ POW Dazzling ลงไปแล้วเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2023 นะคะยอดวิวตอนนี้อุ๊ย 5644484 อุ๊ยยอดวิวสวยมาก โปรดิวเซอร์ชื่อยาจินค่ะ อ่าฮะ ตอนนั้นคือได้รู้จักชื่อก็คือน้องยอดนะคนเดียวทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะเติบโตกันไปด้วยกันนะ เปิดจักรวาลพาวเอ้ย ดิฉันขออนุญาตถ้าฉันทำ playlist อะดิฉันขอใช้คำว่า power of POW ได้ปะ เดี๋ยวถ้าสมมติทำ POW ไปเรื่อยๆเดี๋ยวฉันจะทำชื่อ playlist ว่า power of POW ค่ะเพราะว่า ได้ไปเห็นชื่อ account หนึ่งของแฟนๆอะแล้วก็เขาใช้คำว่า power of POW เลยว่าจะขออนุญาตใช้ชื่อเนี้ย มาไว้ในนี้เนาะ มาค่ะ Dazzling เนี่ย โคตรจะตรง taste กูเลยอะคือแบบ เข้าใจคำว่า
Oh, it feels like summer night,
ฮะ
baby. 코끝한 달콤한 향기,
Cooking Darry yeah
바람이 들려주는 멜로디에
เมโลดี้อะ
물결치는 듯한 자유를 의미해
โห
너와 나 우리 지금과 여기
อุ้ยคนนี้หน้าเหมือนคอปเปอร์เดชาวัตมากเลยอ่ะคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆมึงกูว่ากูได้ main แน่ๆเลยเนี่ย ดิฉัน main คอปเปอร์บาสนะคะแบบ main มาก แต่ว่า
Look up the sky 영화 속에 들어온것 같아
ใครอ่ะ ยอดเหรอ คือกระชา
Dazzling, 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 dazzling sky
Dazzling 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 dazzling
영원할 것처럼 춤출
โอ้โห
Dazzling, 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 dazzling. Oh, love you, love
มึงช็อตเดินมา5คนเมื่อกี้ คือมันสว่างวาบวาบวาบแบบมันเหมือนแสง5ไฟ5ดวงมา มึงชอบคำว่า dazzling มากเลยอะ คำว่า dazzling ใน spell ภาษาอังกฤษมันสวยมากเลยเนาะ dazzling dazzling dazzling
Young and free 여긴 good vibe
กูว่ากูได้เมนทั้งวงแน่ถ้ากูดูไปเรื่อยๆแบบเนี้ย
Life is sweet and salty 언젠가 오늘을 추억이라 부를 때
โอ้โห vocal ทั้งวงจริงๆสมชื่อพาวอะ Power of POW จริงๆค่ะ
너와 나 우리 지금과 여기 That's everything
Yes everything yeah yeah yeah
푸른빛 웃음소리 갈증과
โคตรด
That's everything we need.
ี
Look up the sky
The sky
영화 속에 들어온것 같아
ขออนุญาตเปิดบรรยาย Dazzling dazzling โอ้โหบรรยายไทยเวอร์ Dazzling แปลว่าวิบวับบอ Dazzling แปลว่าวิบวับบอ Dazzling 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 มึงวิบวับสว่างวาบ วิบวับสว่างวาบสว่างคาตาเลยค่ะกูบอกเลยว่า สว่างวงอะสว่างวงวงสว่างสว่างวาบ Love you love คำสวยมาก คือเขาดึงความเป็นตัวเด็กออกมาได้เก่งโอ้โหแป๊บนึงท่อนนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวค่อยพูด Square love for me What you waiting for มึงแล้วเขาพูดภาษาอังกฤษกันชัดมากโอ้โห ยอด แม่ขออนุญาตกราบเลยนะปะ No love you love you love this dazzling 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 yeah ดิฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนดูพาวเยอะคนตามพาวเยอะแต่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเขาใหม่ด้วยแล้วก็ T-pop ไทยตอนนี้มาแรงมากเลยถูกไหมคะ เนาะมันเลยแบบมันเลยไม่ถูกการค้นพบเยอะมากอะไรเงี้ย เฮ้ย โคตรจะ dazzling เลยอะ คือแบบ oh my goodness oh my god oh my god oh my goodness คือ ดิฉันไม่คาดหวังและไม่ผิดหวังเกินคาดหวังอะคือจะบอกว่าการดูพาวเนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่แบบ เผลอเข้ามา แล้วตอนนี้หลวมตัวไป2เพลงแล้วค่ะ คือขออนุญาตชื่นชมพ่อแม่แม่ว่ะพี่สาวทุกคนเลยแล้วกัน ใครตามพาวเนี่ยคือคน taste ดี คน taste ดีคือคนตามพาว Is everything with me อ่ะ คือแบบมันเป็นความ taste ดีสำหรับยุค Gen Z ที่ถูกต้อง มึงคนฟังเพลงแบบนี้ได้ไม่ใช่คนปกติ คือต้องเป็นคนที่ นอกเหนือจากชอบเกาหลีแล้วอะต้องเป็นคนที่มีรสนิยม dazzling แบบวิบวับมากอะ แล้วเข้าใจคำว่า รสนิยมดีปะมันสอนกันไม่ได้เนาะเนี่ยมึงการที่เดินมา5คนแล้วสว่างวาบวิบวับคาตาได้ขนาดเนี้ย บ่งบอกรสนิยมไหมล่ะ ขออนุญาตอวยพี่สาวทุกคนนะคะ คือหูดีมาก หูทิพย์มาก ที่พวกคุณตามพาวนี่มันคือ แล้วเขาชอบจังหวะมีแบบจังหวะแบบนี้เนาะ คือแบบ ทุกท่อนทุกคำคิดมาหมดแล้วว่าจะให้เด็กทำอะไรอะ แล้วให้เด็กตกเรายังไงอะ โคตรจะเนี่ยแล้วดนตรีมันแบบ เข้าใจคนฟังอะว่ามีหนักมีเบา everything with me yeah ไม่ต้องพูดให้มันติดอังกฤษเกิน แต่ว่าคนไทยอย่างกูก็ฟังรู้เรื่องว่า everything with me อะ เนี่ย everything with me อะ หู ชอบกว่า boyfriend
Dazzling, dazzling, dazzling sky.
ขออนุญาตพูดใช้คำนี้ได้ป่ะไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าแต่ว่าพูดไปแล้วอะ คือตอนนี้มันท้องมันวุบวับโอ้โหยอดยอดยอด ใช่ยอดปะวะใช่ ยอดอะจำลุกไม่ได้เลยนะ ถึงแม้ว่าเปลี่ยนสีผมนิดเดียวน้ำตาลเข้ม เนี่ยคือเราจำลุกน้องไม่ได้อะบางทีอะ แล้วมีคนที่ลุกคล้ายน้องด้วยอะไรเงี้ย ขออนุญาตจำโอ้โหยอด เนี่ยอันเนี้ย Sweetie what are you waiting for รออะไรกันคะแม่แม่ คอนไทยสักที เขาแปลงลุกน้องนิดเดียวน้องก็เปลี่ยนเลยเนาะ Dazzling จริงๆอ่ะ เด็กมันจะ Dazzling อ่ะ เสื้อมันเปิดนะคะคุณ แม่แม่เขายิ่งคิดกันไม่ดีง่ายๆอยู่ อย่าไปเปิดเสื้อบ่อยลูก เนาะ เดี๋ยวกูต้องกินกาแฟละ กูจะ dazzling ละตอนนี้ไม่ต้องกินค่ะ เพราะว่าร่างกายมันฟูใจมันฟูมาก ชื่นชมในรสนิยมค่ะ ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่เวลา appreciate ในตัวใครจริงๆ ที่แบบมากกว่าการที่แบบ react ปกติ ก็จะมีต้องบอกว่าช่องเรามีอันที่น้องๆป้ายยามาแล้วเราอาจจะยังไม่ได้ชอบมากอะไรเงี้ยก็จะละไว้ในฐานที่เข้าใจ แต่เนี้ยเป็นการถูกป้ายยาที่ อยากจะใช้คำเนี้ยชมกับทุกคนว่า ผู้คนที่ฟังพาวคือคนที่รสนิยมดี นี่คือคำชมจากเราเลยที่เราอยากจะบอกว่า รสนิยมดีมันคือมากกว่าการที่ว่ามึงฟังเพลงเพราะอะ แต่มึงรสนิยมดีอะ ก็เลยอยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่า เฮ้ยดีจริงๆ แล้วก็ ดิฉันไม่รู้ว่าดิฉันจะมีคลิป อีกเยอะไหมนะ ถ้าดิฉันเปิด playlist ใหม่ว่า Power of POW แล้ว มันจะเยอะมากพอให้เรา react กัน สัก2วันครั้งหนึ่ง3วันครั้งหนึ่งหรือเปล่า ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ พิมพ์มา หลังจาก Boyfriend Dazzling แล้วอยากจะให้ดิฉันไปไหนต่อ วอนทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบาย